สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเปิดไพ่ทำนายดวงกันนะครับ กับหัวข้อ จะไปซื้อหวยที่ไหน จึงจะถูกรางวัล ขอขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะครับที่ส่งมาถาม เจอคำถามนี้ปุ๊บรีบทำให้ทันทีเลย เพราะผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน อยากจะเป็นหนึ่งในสี่ทางเลือกหนึ่งในสี่ตัวเลือก ว่าเอ๊จะไปซื้อที่ไหนพอไปซื้อทุกที่เหมือนกันก็ยังไม่ถูกเหมือนกันนะ <laughs> โอเคโอเควันนี้ถือโอกาสให้ไพ่บอกชี้แนะเผื่อจะมีดวงถั่วกับเขามั่งนะ โอเคครับ ตั้งจิต อธิษฐานทำสมาธิจะไปซื้อหวยที่ไหนจึงจะถูกรางวัล ถูกรางวัล เอาเลขหกนะดึงออกหกใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ออกไปแล้วหกใบทีนี้ เหมือนเดิมนะครับหนึ่ง สอง สาม และสี่ สี่ใบ กับสี่ทางเลือก สี่ใบกับสี่ทางเลือกนะ จะไปซื้อหวยที่ไหนจึงจะถูกรางวัล เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะ ผมเลือกเบอร์สี่ ผมเลือกอันสุดท้ายเลยเล่นด้วยงานนี้ก็เล่นด้วยเหมือนกันอยากรู้อยากรู้ โอเค จัดทีมนะครับมีเพื่อนชวนเพื่อนครับ มาเลยทีมหนึ่งสองสามและสี่พร้อมแล้วนะไป เบอร์หนึ่ง ซื้อหวยที่ไหน <coughs> โหใบแรกก็ยากเลย มันเป็นเรื่องของคนหมู่มากที่เขาแบบ จะบอกว่าตลาดไหมที่มีคนมากมากมากจอกแจกจอแจ มันเป็นเหมือนเรื่องงาน เป็นไพ่ไม้เท้าก็เรื่องงานใช่ไหมงานที่มีคนทะเลาะกันงานที่มันแบบว่า จอกแจ๊กจอกแจ๊ก เสียงดังโวยวายอย่างนั้นป่ะ อืม ผมมองว่าเป็นตลาดที่มีคนถกเถียงกันมีคนพูดจากัน ประมาณนี้นะคนที่จับได้เลขหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องไปซื้อที่ตลาด อืมเพราะว่าที่ตลาดมันก็เป็นที่ทำงานของพ่อค้าแม่ค้าถูกไหม แล้วเวลาที่ทำงานตรงนั้นตลาดก็ต้องมีการใช้เสียงในการพูดคุยในการสื่อสาร เออ แล้ว เบอร์ห้าห้าไม้เท้าเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเกษตร การเขาเรียกว่าอะไรของกินของของกินอุปโภคมากกว่าของกินอุปโภคบริโภคอะไรประมาณนี้สินค้าการเกษตรก็ได้อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นถ้าดาวพฤหัส กับห้าไม้เนี่ยผมตีว่าน่าจะเป็นตลาดสด ตลาดสดตลาดที่เป็นของกินตลาดอะไรก็ได้ตลาดที่แบบมีคนแบบว่า พลุกพล่านมีคนแบบว่า ต่อรองราคาพูดคุยนี่มีการใช้เสียงอะไรประมาณนี้นะ อืม ใบที่หนึ่งนะตลาด ลองดูนะลองดู โอเคนะเคลียร์นะจบขึ้นใบที่สองลุ้น ใบที่สองนี่ก็ยาก ผมมองว่าต้องไปซื้อที่โบสถ์คริสต์หรือเปล่า นะเพราะมันจะออกแนวคิดๆหน่อยตึงไม้กางเขน โบสถ์คริสต์เขามีลอตเตอรี่ขายหรือเปล่าไม่รู้นะไม่แน่ใจแต่ผมเคยเห็นนะผมเคยไปงานแต่งงานนะ แล้วมีพ่อค้า ลอตเตอรี่เขาเข้าไปขายได้นะเขาก็เข้าเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร อืม แต่ต้องดูบางสถานที่ว่าบางสถานที่อาจจะ เขาอาจจะไม่อนุญาตให้เข้า ศาสนพิธีทางคริสต์ ได้ไหมมองว่าเป็นคริสต์ก่อนละกันเพราะว่าเป็นลักษณะเหมือนตรึงไม้กางเขน อืม ประมาณนี้ประมาณนี้นะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย เพราะว่าเราต้องโฟกัสไปที่สถานที่ซื้อหวย <laughs> นะเข้าใจเข้าใจนะผิดพลาดยังไงผมขอกราบขออภัยด้วยละกัน เพราะตอนนี้ที่นึกได้คือ The Hangman เนี่ย ผมดูแล้วเป็นลักษณะของการตรึงไม้กางเขน ก็ต้องโบสถ์คริสต์ศาสนาคริสต์ประมาณนี้ประมาณนี้ กำลังนึกอยู่ว่าที่ไหน อืม นั่นแหละเกี่ยวกับศาสนาพิธีทางศาสนาแล้วกันนะทางศาสนาคริสต์โอเคสถานที่ที่มีรูปกากบาท อืมกากบาทที่ไม่ใช่กากบาทพยาบาลนะกากบาทที่เป็นไม้กางเขนประมาณนี้ น่าจะใช้ได้อยู่ โอเคโอเคจบนะครับเคลียร์ไปที่สาม นี่เลยพวกตลาดน้ำวัดที่มีน้ำ อืม ที่ที่เราไปให้อาหารปลา อืม ท่าเรือ อืมประมาณนี้ประมาณนี้เกี่ยวกับน้ำมาให้เรานึกน้ำเรืออะไรประมาณนี้มีน้ำมีเรือมีหวย น่าจะถูกละ มีน้ำมีเรือมีหวย แปลเป็นอย่างอื่นไม่น่าได้แล้วนะอืม สถานที่พวกสวนสาธารณะที่มีน้ำ มีน้ำแบบว่าเป็นสระน้ำบึงน้ำแล้วมีเรือพายอะไรเงี้ยสถานที่แบบนั้นนะ คนที่เลือกเบอร์สามคุณน่าจะไปตรงนั้นน่าจะถูก ครับ ถ้าเกิดงวดนี้ถูก พิมพ์มาบอกใต้คลิปด้วยนะครับว่า ถูก ถ้าไม่ถูกก็ไม่ต้องนะครับ <laughs> โอเคนะครับโอเคแล้วครับเป็นเข้าใจส่วนใบที่สี่เนี่ยผมก็ต้องลุ้นหน่อยเพราะว่า ผมก็เลือกใบที่สี่ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมจะไปซื้อที่ไหนถูกถ้าผมถูกผมจะมาบอกนะ <laughs> โอเคลุ้นไปพร้อมกันหนึ่งสองสาม อืม รู้ละ รู้ละ ผมต้องไปซื้อตามโรงเรียนอนุบาลอะ <laughs> ประมาณเนี้ย เด็กๆ งานอนุบาล โรงเรียนอนุบาลอะไรประมาณนี้เลย ตามหน้าโรงเรียนอนุบาล ต้องเป็นอนุบาลด้วยนะ เพราะเป็นลักษณะเหมือนเด็กให้เด็กให้อะไรเงี้ย เกี่ยวกับเด็ก เป็นไพ่เด็กเหมือนกัน เป็นเด็กให้เด็กอะไรประมาณเนี้ย อืม ถ้าเป็นลักษณะนี้คือน่าจะเป็นโรงเรียนอนุบาล ประมาณนี้ ร้านขายดอกไม้ก็ได้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าร้านขายดอกไม้อะไรเงี้ยมันจะชัด จะชัดเจนไหม แต่ถ้ามองเห็นแว็บแรกเลยหน้าโรงเรียนอนุบาล อืม ถ้าเป็นหน้าโรงเรียนอนุบาลที่เป็นร้านมีร้านขายต้นไม้ด้วยแถวๆนั้นนะ โอ้ย น่าจะ น่าจะสองเท่าเลย น่าจะได้ น่าจะได้ โอเคละ ผมได้คำตอบละ คุณก็คงได้คำตอบเหมือนกันนะ โอเค โอเค ใครถูกยังไงไม่ถูกไง พิมพ์มาบอกได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ